ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซุปเปอร์แฟรงค์ ฮ่าฮ่าวันนี้ ผมกับพี่ร็อคจะไปเที่ยวพักผ่อนกันเย้ เราจะไปสวนน้ำกันฮะ ที่นี่เขาว่ากันว่าเป็นสวนน้ำที่ยิ่งใหญ่ และมีของเล่นเยอะแยะมากมาย เฮ้ย husky อย่างผมชอบเล่นน้ำอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นน้ำดินน้ำโคลนน้ำเน่า น้ำกิน น้ำต้มยำกุ้งอะไรก็เล่นหมดเลยฮะ ไปกันเลย เฮ้ยพี่หลอ
เฮ้ยหมาโง่เรามาเที่ยวสวนน้ำกันเหรอวะ
ใช่เลยดูข้างหลังดิ
<laughs>
สวนน้ำบนเริ่ม มีเจ๊เขาแดนตรงนี้ด้วย
เฮ้ยโหแดนซ์สุดโลกเลยโคตรมัน
สงสัยเขาเป็นผู้สร้างหรือไม่ก็ท็อปโดนนี่ ไปกันเถอะพี่ร็อคเข้าสวนน้ำโหยใหญ่มาก
เฮ้ย สุดยอดโคตรใหญ่อุ้ยมีให้เปลี่ยนชุดด้วยหมาโง่
เฮ้ยแฟชั่นต้องมาก่อน
นี่ฉันต้องชุดสุดเท่นี่กางเกงสีรุ้ง
เออพี่ร็อคกางเกงเป็ด
นี่ฉันยังคงคอนเซปต์มีตัว R อยู่บนหน้าอกเหมือนเดิม
พี่ร็อคตัวอาพี่ร็อคมันติดบั๊กก็เปล่าฮะ
<laughs> มันเป็นรอยสักของฉัน
เอ้ยพี่ร็อคหมาไม่ comfort หมาไม่สบายใจอ่ะ
อะไรวะ
ผมหนาวนมอ่ะ ผมรู้สึกว่ามันโป๊เกินไปผม
<laughs> โอ้โหมีผ้าพันคอยังจะรู้สึกโป๊อีกเหรอ
นี่หมาต้องเปลี่ยน
<laughs> หมาโง่เอ้ยฉันเปลี่ยนด้วย <laughs> นี่ฉันก็เซซี่ไม่แพ้แกหรอกนะ
โอ้นี่สิค่อยสบายใจหน่อยไม่หนาวนมไม่โป๊
เฮ้ยร็อคซี่กับแฟรงซ่า
แฟรงซี่ต่างหาก
อ่ะแฟรงซี่กับร็อคซ่า
อุ้ยแต่ลายดอกก็น่ารักแฟรงซี่เลือกไม่ได้อยากเอาอะไรดีอ่ะ
เอาสักอันแฟรงซี่
อุ้ยอันนี้ก็เซซี่พี่ลองด
ว้ายเอาสักอัน
ู งั้นมาจะเอาสีชมพูนี่เลย
ได้เลยเราไปเที่ยวสวนน้ำกันดีกว่าอุ้ยมีสไลเดอร์ด้วย
พี่ร็อครอหมาด้วยเราเล่นอะไรก่อนดีอะ
เฮ้ยเล่นอะไรไม่รู้แต่รู้แต่ว่ามีเปลือกหอยให้เก็บหิว item ฉันเก็บก่อนละ
เก็บไปทำไม
ไม่รู้เก็บไว้ก่อน
โอ้ยพี่ร็อคตรงนี้น่ารักฟุ้งฟิ้งเหมาะกับหมามากเลยพี่ร็อคมาดีดี
เฮ้ย
มีแต่ฟลามิงโก้สีชมพู
เอ้ยน่ารักฟลามิงโก้
สไลเดอร์โอ้โหเอาหน้าลงโอ้โหเอาหน้าลง
<laughs> เอาหน้า สไลเดอร์หน้าทิ่มเลยเว้ย
อุ้ยมานั่งบนฟลามิงโก้ได้ด้วยเฮ้ยพี่ร็อค
เชย เฮ้ย
พี่ร็อคเอาอันไหน
ฉันเอาสีน้ำเงินละกัน
งั้นหมาเอาสีเหลือง
ได้เลย
ไปพร้อมกันไหมคะ
ฉันไปละ
อ้าว
โย้ยโอมาโง่ซูมแบบ first person เหมือนแกเล่นน้ำสุดๆ
เฮ้ยพี่ร็อคในแผนที่มันมีตำแหน่งบอกพี่ร็อคด้วย
เออฉันเห็นแกด้วยมาโง่กำลังจะเล่นสไลเดอร์ทุกคน
ตามมาแล้ววู้ฮู้ โอ้โหเซซี่มากโอ้โป่งเปิดโอ้มากำลังลงน้ำและอาเจิม
เอ้ยท่าสวยสุดๆเลยล่ะแฟรงซ่าเอ้ยแฟรงซี่
อุ้ยพี่ล็อกมันมีน้ำกระจายสมจริงมาก
สุดยอดสรุปแกชื่อแฟรงซี่หรือแฟรงซ่านะ
แฟงซูซ่าบรังกาบรังกีโอ้โหพี่ล็อกทำไมพี่ล็อกนั่งแบบปวดท้อง
อ่ะ ปวดขี้นิดหน่อย <laughs> เมื่อวานลืมขี้
โอ้โหดูหมานั่งในเซซี่อาบแดด
นี่แน่เหยียบหัวมา
พี่ล็อกเยี่ยมมารังแกหมาพี่ล็อกอิจฉาที่หมาเซซี่กว่าใช่ไหม
ชิฉันเซ็กซี่กว่าแก
เฮ้ยพี่ล็อกหมาเห็นอะไรไม่รู้ว่าล่องแก่งเหรอดูดิ
เฮ้ยเราไปกันเลยไหมล่ะ
ลงทางไหนอะทางนี้เหรอ
นี่ฉันตักไลท์นี่ฉันว่ายน้ำขึ้นเรือ
โอ้พี่ล็อกนี่หมาจะขึ้นลำสีชมพูเออน่ารัก
ฉันเริ่มสงสัยแล้วว่าฉันเลี้ยงหมาเพศอะไร
พี่ล็อกข้างหน้านั่นเหมือนมีนางเงือกด้วยอะ
<laughs> ไหน
ขวามือ
โอ้โหของชอบของหมาเลย
ดูดินางเงือก
ย้อยดูดิมีเปลือกหอยด้วยโอ้โหแฟงดูท่าฉันซะก่อน
โอ้โหดูท่าพี่ล็อกดี
เฮ้ยอะไรอะไรฉันคือร็อคซี่
นี่ดูท่าหมาซะก่อนโอ้โหอยู่ในเงามืด
โอ้ท่าเลิศ <laughs> ไปหมาโง่ไปเล่นเครื่องอื่นกันเถอะ
ไปไหนดีอ่ะอันนี้เรือโจรสลัด
มีอะไรให้เล่นไหมเอ้ยไอ้นี่เลยหนังเรื่องนี้เลยคากิคิโดยูแมโบ
เออผมจะหาทูพีซ
วันพีซพอทูพีซเนี่ยแกใส่อยู่
เอ อพี่ล็อกเราไปหาเครื่องเล่นเล่นกันดีกว่า
<laughs> ก็ฉันเพิ่งบอกอยู่เมื่อกี้
อันเมื่อกี้ไม่นับเบอร์พี่ล็อก
ฮะ
ของกินนะ
ไม่มีคนขายอะแฟง
นี่ไงเขาให้กด E
เอ้ยนี่ไง15เปลือกหอยเรามีถึงไหม
เรามีเท่าไหร่อ่ะ
เรามีไม่ถึง <laughs> ตังเราไม่พอ
เออ
<laughs> อดแดก
หมาจนสไลเดอร์อันสีแดงนี่น่าเล่นมา
โอ้โหโคตรยาวหลายโอ้โหหลายตลบมากดูดิ <laughs> ได้เลยย้อยไปแล้วโอ้โหซูมเป็น
พี่ลองไปก่อนเลย
first person
หมาตามไปติดติดเออ
ว้าว ว้า
ว่าเบื่อ
วว้าว
บวกแตกเออ
ยาวมากว้าวโอ้ยจุ่ม
ทำไมมันไม่ลงสักทีเอาเบื่อ
เฮ้ยสนุกมากมาโง่
เฮ้ยอันสีฟ้านี่มันขึ้นตรงไหนอะพี่ล็อก
นี่ไงอยู่ข้างหน้าแกเลย
นี่ไงหมาจะเล่นอันสีฟ้า
มาเรามาลงพร้อมกันอ่ะให้แกไปก่อนดีกว่าอันนี้
ว้าวโอ้โหบักบักติดติดบักพี่ล็อกชักแงกชักแงกชักกระตุกชักกระตุก
โอ้โห
ว้าว
ว้าวโอ้โหน้ำกระจุยกระจายน้ำกระเซ็นกระจุยโอ้โห
โอ้ยพี่ล็อกมันยังเบบีอ่ะเราต้องหาอันโหดหินกว่านี้เล่น
ได้เลยงั้นเราไปหาอันโหดหินกว่านี้เล่นดีกว่า
พี่ล็อกเห็นใส่ลุงอันนั้นเปล่า
โย้ยน่าเล่นสุดๆไปดีกว่ามาโง่
เออดูดิมันต้องปีนขึ้นไปสูงมากเลย
เฮ้อ
โอ้ยพี่ล็อกตรงนี้มีแต่เครื่องเล่นหวาดเสียวเต็มเลย
โอ้สุดยอดโคตรสูงมีโหนสลิงด้วยมาโง่
เฮ้ยผมอยากลองเล่นแบบหนังแอคชั่น
เฮ้อ
แล้วพี่ล็อกดูไอ้ท่อสีฟ้ากับสีแดงนี่ดิ
โหดโคตรสูง
สูงไปเลยอ่ะ
จัดไหม
จัดเลย
เฮ้อ
เอาอันสูงก่อนเลยไหมลูกพี่
ได้เลยแฟรงค์ซูซ่า
เราต้องเลือกกันคนละอันพี่ร็อคจะโหนสลิงหรือลงท่อ
เฮ้ยนี่เลยฉันลงท่อแดง
งั้นหมาจะโหนสลิง
ว้าว
พี่ร็อคพร้อมไหม
พร้อมแล้ว
พี่ร็อคไปก่อนเลย
เชียงเชิงไปแล้วนะ
ทุกคนรอดูพี่ร็อคออกมาจากรูตรงนั้น
เย้ยโคตรเสียวหวาดเสียวมากว้าว
พี่ร็อคหล่นเหมือนเวลากดชักโครกเลยค่ะ
เฮ้ยฉันไม่ใช่ขี้นะเว้ย
หมากำลังจะลงสลิงพี่ร็อครอด
โอ้ไหนไหนไหนขอดูหน่อย
ู Let's go วู้ฮู้
ว้าว เฮ้ยเฮ้ย
มาเซียซี่มาแล้
โหหวาดเสียวไหม
ว เสียวตูดวู้ฮู้หัวฟาดคานฮะพี่ร็อคหัวแตก
มาโง่แกว่ายมาตรงฉันเด็กฉันมีอะไรจะให้ดูโคตรฮาเลย
เฮ้ยพี่ร็อคมันหยิบอะไรไม่รู้ได้ด้วยเนี่ยหมามีสองอันแล้วเนี่ยกระบี่กระบอง
เฮ้ยโหกระบี่กระบอง
เอาไปทำอะไรอย่าไปตีหัวพี่ร็อค
นั่นมันบุกของฉัน เฮ้ยหมาโง่แกอยู่ไหนอ่ะ หมาโง่ เฮ้ยฉันได้ยินเสียงฉันได้ยินเสียง โอ๊ยฉันได้ยินเสียงคนเบ่ง
เอาเคี้ยวแล้ว
<laughs> หมาโง่แกขี้อยู่แล้วเนี่ย
เคี้ยวแล้ว โอ้สดชื่นสบายลูตู
ก็ว่าอยู่มีเสียง
พี่ร็อคอยู่ไหนอ่ะ
นี่ไง
เดี๋ยวมาล้างมือก่อน
โอ้โห เหม็นมากหมาโง่ฉันไปยืนข้างนอกแล้วโคตรเหม็นเลยขี้แกเนี่ย
เฮ้ยพี่ร็อคอย่ารังเกียจหมาดิขอเช็ดหน่อย พี่ร็อควันนี้ก่อน
อะไรกะ
ผมเจอของด
ไม่เอาไม่อยากเดินเข้าตรงนั้นเหม็นขี้
ี เฮ้ยพี่ร็อคตรงนี้มีเรือเต็มเลยอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยขี่เรือได้ไหมเนี่ย เฮ้ยสุดยอดหมาโง่ขึ้นมาเลย
พี่ร็อคผมไม่เอาอันนั้นลักอันนั้นกระเจียว
อ้าว
ดูอันนี้
มาเรามาขี่เรือเล่นกันดีกว่า
ไม่สปีดโบ๊ท
นี่
ดูของหมาซะก่อนฮ่าเงี้ยเงี้ย
งั้น โอ้ยมีขี่เรือขึ้นแรมด้วยนี่
นี่นะโอ้โหขึ้นพี่ร็อคไปแล้ว
เย้ยขึ้นแรม
ไม่ เฮิร์นหาว
เอ้ยฉันต้องชนะแกนี่ริบ
พี่ร็อคเราต้องลองเข้าห่วง
โอ้ย
นั่นน่ะเข้าห่วงหมามาแล้วหมามาแล้วให้เชียร์โอ้โหหล่อเท่
ได้เลย เน่หล่อเท่ตามไปอ้าโอ๊ยชนห่วง
เฮ้ยพี่ร็อคตรงนั้นคืออะไรอะเราไปได้ไหมอะ
ไหนลองดูดิเฮ้ยเข้าถ้ำเข้าถ้ำ
เขาเขียนว่า To Beach ด้วยอะ
เฮ้ย
เฮ้ยหมาแว้นไปแล้วพี่ร็อคย้ายมาอยู่เรือหมาเร็ว
เฮ้ยหมาโง่ฉันภูมิใจในเรือตัวเอง
เรือพี่ร็อคมันกระจอกเหรอ
เฮ้ยอย่ามาบูลลี่เรือของฉันดิ
เฮ้ยถ้ำมันสว่างด้วยพี่ร็อค
เออถ้ามีคนติดไฟด้วย
ทำไมมันยาวจังว้าวหมาจะทางออกแล้ว
มีสมบัติไหม
ไม่ ว้าวพี่ร็อคนี่มันชายหาดระยา
รอฉันด้วยฉันกำลังไป
โอ้ยฟ้ามืดแล้วอ่ะพี่ร็อคอ้าวพี่ร็อคอยู่ๆเรือหมาหายพี่ร็อคช่วยหมาด้วยหมาตกน้ำ
เห็นไหมเรือแกมันกระจอก
ของพี่ร็อคก็เหมือนกัน
<laughs>
เฮ้ยพี่ร็อคอันใหญ่ๆนี่น่าเล่นนะ
เฮ้ยอันแดงๆนี่เปล่า
อันส้มๆสีส้ม
แดงๆส้มก็ส้มวะ
พี่ร็อคหมาขึ้นไม่ได้หัวติด
เอ้ยขึ้นขอขึ้นหน่อยเอ้ย
ไม่เฮ้ยอันพวกเนี้ยมันอันลูกกระจอกพี่ร็อคมัน
เอ้ย
easy เราต้องเล่นอันบึ้มนี่ พี่ร็อคอยู่ไหน
ลาด้วยฉันกำลังตามไป
ไม่เล่นอันยักษ์นี่ดีกว่า
มาแล้วแฟรงค์จ๋า
พี่ร็อค
อ้าว
มันเสียมันปิดปรับปรุง
sorry
ไม่ยอมหมาจะไป
เราก็จะไปไม่อยากเข้าไม่ได้
หมายคือเข้าเฮ้ยเขาบอกว่า please wait มันเสียจริงๆด้วยอะพี่ร็อคอดเล่นเลยอะ
เฮ้ ออดโนอดเล่นเลย
เฮ้ยพี่ร็อคมีเมืองหิมะด้วย
เฮ้ยมีเพนกวินด้วย
พี่ร็อคผมหนาว ผมหนาว
<laughs> แกนุ่มสั้นห่มสั้นแค่นั้นเอง
ก็ผมอยากได้ความเซ็กซี่
นี่หมาโง่แกมีตรงนี้ดิ
นี่ไงผมจะหายหนาวโอ้ยมีนกนั่งเป็นเพื่อนพี่ร็อคหน้าเขาเบื่อโลกมากเลย
<laughs> โอ้โหนกตาโบมากแฟรงค์เฮ้ยหมาโง่ตรงนี้มีลานสเก็ตแล้วก็มีเครื่องเล่นด้วย
เฮ้ยพี่ร็อคมันเล่นยังไงอะไอห่วงเนี่ยอะไม่น่าใช่อย่างนี้นะคะ
ไม่ใช่ไม่ใช่เพราะว่าอันนั้นมันคือต้องไหลลงมาก่อน
พี่ร็อคมีจากุชิด้วย
เฮ้ยหม้อชาบูอ่ะหมาโง่
พี่ร็อคมันนั่งโอ้โหดูสิฮาเซซี่
อ้าว <laughs>
ถ้าผมเซซี่กว่าพี่ร็อคท่ามันปวดท้อง
เออถ้าแกนี่โชว์จักแร้ด้วยนะ
เซซี่อย่าถ่ายค่ะอย่าถ่ายรูปค่ะหน้าสดไม่พร้อมค่ะ โอ้โหพี่ร็อคเราอยู่สวนสนุกยันหว่างเลยฮะ
โอ้โหยันหว่างจริงๆด้วยตั้งแต่เช้ายันมืดแล้วก็ยันหว่าง
นี่พี่ร็อค
เฮ้ยนั่งได้สองคนป่ะไอ้ฉันหล่นไอ้หมาโง่แกเบียดฉันหล่น
พี่ร็อคพร้อมยัง
เฮ้ยพร้อมมาตั้งแต่เกิด
เดี๋ยวหมากดโกให้3 2 1 go
ไปเลยว้า
วู้ฮู้ พี่ร็อคผมหนาวหาง
<laughs> แกเก็บหาง
ผมถูไปตลอดทาง
เก็บหางก่อนดิ
เก็บได้ที่ไหนอุ้ยพี่ร็อค มุมนี้ผมเซ็กซี่มากเลยค่ะ
เฮ้ย หมาโง่แกมองดวงตะวันสิสวยมากเลยแหละแฟรงซี่
ว้าวพระอาทิตย์ขึ้น
โรแมนติกสุดๆ
พี่ร็อคผมอยากเล่นไอ้เหลืองๆนั้นน่ะมันชักโครกเลยอย่าพี่ร็อค
โอ้พูดซะไม่น่าเล่นเลย
นี่
ไปก่อนนะ
ตามไปติดติดโอ้ติดเกินไปโอ้โห
เย้ยหัวทิ่ม หั
โอ้โห โถส้วมจริงด้วย
วทิ่ม
ผมเริ่มจะ
เริ่มจะอะไร
ผมจะอยู่บนนี้ตลอดไปละฮะพี่ร็อคค่ะ
<laughs> ลงมาได้แล้ว
มันยังไม่หยุดเลยฮะ นี่มาลงเองก็ได้
หมาโง่ตอนนี้วิวอะโรแมนติกสุดๆเลยแหละ
พี่ร็อคมาลงได้แล้ว พี่ร็อคมันมีลานสเก็ตด้วย
เอ้ยแต่เราไม่มีรองเท้าสเก็ตนะ
โอ้ไม่เป็นไรลื่นปื๊ดโอ้โหไมเคิลแจ็คสันนี่ชิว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 โอ้โหโอ้โหเอลซ่าก็เอลซ่าหลบไปเจอแฟรงซ่า
นี่ <laughs>
เฮ้ยพี่ร็อค
เฮ้ย
คาเฟ่ที่นี่ร้อนจังเลยฮะ
เฮ้ย
หน้าแทบจะไฟติดคิ้วเลยอะฮะ
<laughs> นั่งใกล้ไฟเกินไปไงหมาโง่น่าจะไหม้ไฟติดคิ้วอยู่แล้ว
เอ้ยนี่เรามีซื้อของกินกันมาด้วย
นี่
ของพี่ร็อคเป็นไรอ่ะ
แซนด์วิชชู
ไหนอยากชิมให้ดูหน่อย
นี่ไงกินอยู่เนี่ยเห็นไหมเนี่ย
ทำไมมันอันใหญ่จังอ่ะ
<laughs> แซนด์วิชยักษ์เอาหมดแล้วเนี่ย
นี่ดูของหมาฮอทดอก
เฮ้ย ฮอทดอก
งำ งำ
เท่านั้นยังไม่พอฉันยังซื้อของหวานมาด้วยนี่ชิงชึง
เฮ้ยพี่ร็อคกินอะไรยา
ไอติมมิ้นท์ช็อกโกแลตโต
ผมก็มี
เฮ้ย
ไอติมบลูเบอร์รี่ แผลบ
แผลบแผลบหมดแล้ว
มีความสุข
หมดเร็วมาก
หมดแล้วเหมือนกัน
<laughs>
นั่นแหละค่ะทุกคนการมาเที่ยวสวนน้ำของร็อคซี่กับแฟรงซี่ยังไงผมก็เซซี่กว่าใช่ไหมคะ
สรุปแกจะแฟรงซี่หรือแฟรงซ่า
เอาหมดเลย
<laughs>
ถ้าทุกคนชอบกันอยากให้เรามาเที่ยวพักผ่อนหย่อนใจกันอีกก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราเยอะๆนะคะคลิปนี้เราขอมานอนพักอาบแดดชิลๆกันก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย
บายบาย
สรุปแล้วตะบองเนี่ยเอาไปทำอะไร
เอาไปตีหัวแกไงล่ะ